นะครับก็สวัสดีนะครับท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับก็จะมาให้ ความรู้นะครับ ในการที่ท่านจะได้เอาความรู้ตรงนี้ไปใช้ในการบำรุงดูแลรักษาซ่อมแซมแล้วก็เปลี่ยนอะไหล่รถจักรยานยนต์ในเบื้องต้นด้วยตัวของท่านเองนะครับ ก็มาดูสภาพรถ Honda Click 125i นะครับ คือช่วงสายของวันนี้นะก็มีสุภาพสตรีท่านหนึ่งเนี่ย โทรมาหาครูแล้วบอกว่ารถเนี่ยเกิดอุบัติเหตุไฟท้ายโดนชนท้าย ไฟท้ายแตก จะซื้อชุดไฟท้ายมาให้ครูเปลี่ยนนะได้ไหมครูก็บอกว่าซื้อมาให้เปลี่ยนก็ได้แต่ครูไม่รู้ว่าอุปกรณ์ส่วนควบอะไรอย่างอื่นเนี่ยมันเสียหรือเปล่าหรืออย่างไร นะครับถ้าจะให้ดีเนี่ยก็ขับรถมาให้ดูที่โรงเรียนดีกว่า นะครับ ก็ประมาณสักเกือบ1 ชั่วโมงนะก็ขับมานะครับก็ในสภาพที่ได้รับบาดเจ็บมาพอสมควรมีการเข้าเฝือก เขาก็เล่าให้เหตุการณ์ให้ครูฟังคร่าวๆว่าเขาไปแซงรถในเส้นทึบ แล้วมอเตอร์ไซค์คิวเนี่ยขับตามหลังมาแล้วก็เกิดการชนขึ้น ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ลงบันทึกประจำวันว่าเจ้าของรถมอเตอร์ไซค์คันนี้ผิด ก็จะต้องชดใช้ค่าเสียหายให้กับคู่กรณี ซึ่งคู่กรณีเนี่ยจากที่เขาเล่าให้ครูฟังนะครับก็มีการเรียกร้องค่าชดเชยค่า ขาดรายได้ไปอีกแล้วต้องซ่อมรถให้เขาด้วย แล้วก็ต้องมาซ่อมรถตัวเองด้วยนะครับ คร่าวๆเป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้พอมาถึงนะครับครูก็ไปดูนะครับก็ปรากฏว่า ชุดไฟท้ายเนี่ยตรงเนี้ยมันแตก แตกแบบกระจายนะครับก็ไม่สามารถที่จะซ่อมแซมกลับสู่สภาพเดิมได้ก็คือสรุปว่าจะเปลี่ยนชุดไฟท้าย นะอันนี้พี่ปุ้ยเอาไปดูตัวอย่างอยู่นะครับ ซึ่งทางเจ้าของก็บอกว่าอยากจะให้ช่วยเซฟค่าใช้จ่ายครูก็บอกว่าได้ครับก็เปลี่ยนไปใช้ชุดไฟท้ายเป็นของเทียมไป นั้นคุณภาพก็ต้องว่าตามของเทียมนะครับ ทีนี้พอดูชุดไฟท้ายเสร็จครูก็เห็นป้ายทะเบียนเนี่ยนะครับเดี๋ยวท่านดูนะเผื่องวดนี้ท่านจะมีโชคมีลาภครูก็ซื้อไว้1คู่แล้วนะครับ1ใบเลขนี้นะครับป้ายทะเบียนเนี่ยมันถูกใส่อยู่ในกล่อง U-Box ตรงนี้ นะฮะ ครูก็มองปุ๊บอ้าวมันไม่ใช่แค่ไฟท้ายแล้วนี่ ก็คือตัวชุดบังโคลนหลังตัวเนี้ยมันแตก นี่นะชุดบังโคลนหลัง ก็ต้องเปลี่ยนชุดบังโคลนหลัง นะครับ ซึ่งตัวเนี้ยครูไม่แน่ใจนะครับว่ามันจะมีไอตัวไฟส่องป้ายทะเบียนด้วยโคมไฟส่องป้ายทะเบียนก็อาจจะเสียหายไปนะครับ ชัดเจนนะครับ2ชิ้นแล้วนะ ทีนี้ตอนที่เขารถมาจอดคุยกับครูเนี่ย ครูก็บอกว่า รถคันเนี้ย ยางนอกล้อหน้าเนี่ยช่างก็ใส่มาผิดนะ ซึ่งเวลาครูบอกว่าผิดเนี่ยโดยส่วนใหญ่ก็จะถามว่ามันผิดยังไง นะครับ ซึ่งตรงยางตรงเนี้ยครูก็เคยทำเป็นสื่อ ลงคลิปวิดีโอไปแล้วนะครับพี่ปุ้ยกดท้ายรถให้นิดนึงดิ เดี๋ยวให้พี่ปุ้ยกดท้ายรถครูจะหมุนล้อนะครับนิดเดียว อีกกดอีกให้ล้อหน้าลอยหน่อย ไม่ลอยเลยพี่ปุ้ยกินข้าววันหรือยังเนี่ย โอเคพอขอบใจมากปล่อยเลยครับ เนี่ยเห็นไหมฮะ ยางบางยี่ห้อบางค่ายเนี่ยมันจะมีคำว่า front ล้อหน้าแล้วมีลูกศรบอก มีคำว่า rear ล้อหลังลูกศรบอกแต่ปรากฏว่ายางเนี่ยทางช่างเนี่ยเขาใส่มาให้ใส่คือเป็นลายที่จะต้องใส่กับล้อหลังนะครับ นั้นครูก็บอกเขาว่าถ้าไม่รีบไม่ร้อนยังไงเนี่ยเดี๋ยวครูก็จะให้นักเรียนเนี่ยเขาถอดกลับให้ นะมิชลินนะครับเบอร์80 90นะก็ค่อนข้างจะแข็งขอบจะแข็งพอสมควรนะครับ คือเขากำหนดทิศทางอะไรมาให้เนี่ยใส่ให้มันถูกมันจบง่ายกว่านะครับอย่าไปเก่งกว่าวิศวกรอย่าไปเก่งกว่านักวิชาการเขาเลยนะครับนะฮะ นะมันไม่ใช่เรื่องยากนะในการที่จะทำให้ถูกเนี่ยนะครับถ้าคุณอ่านภาษาอังกฤษคุณรู้ความหมาย และที่สำคัญนะถ้าคุณเป็นช่างที่เก่งเป็นช่างที่ดีเนี่ยทำให้ถูกไม่ใช่เรื่องยาก นะยางนอกล้อหน้าใส่มาผิดครูก็ดูต่อไปนะครับครูก็บอกว่าผ้าเบรกรถคุณเนี่ยไม่มีแล้วนะผ้าเบรกหมดแล้วนะครับเนี่ยนะดูนะ ผ้าเบรก เขาก็บอกว่าก็เปลี่ยนให้หนูไปด้วยเลยนะครับสุภาพสตรีนะครับจะได้ขี่แบบสบายใจ นั้นข้างหน้า ยางนอกใส่ผิดทิศทางการหมุน ผ้าเบรกหมด ครูก็มาดูต่อนะครับ ล้อหลังเดี๋ยวครูพาเรามาไอ้ท่านที่บอกว่าดูแล้วเวียนหัวอย่าเพิ่งเวียนนะครับถ้าเวียนก็ไปหายาแก้ไข้มากินซะก่อน นะ นี่นะฮะ ท่านดูสภาพยางเขานะครับเขาบอกว่าก็ไปร้านไม่เห็นมีร้านไหนเขามาบอกมาอะไรเลยครูบอกว่าคุณเปลี่ยนนะครับคุณกัดฟันไปหาตังมาเปลี่ยนดีกว่านะครับเพราะว่าเขาเอาแม่เขาเนี่ยที่มีอายุเยอะซ้อนมาด้วยเนี่ยเกิดขับขับไปมันระเบิดตูมขึ้นมาทำไงครับเนี่ยสภาพ เห็นไหมเนี่ยกินจนเห็นชั้นผ้าใบในร่อนละ นะครับ ก็อธิบายเขาฟังนะครับมันเป็นเรื่องของความปลอดภัยในการใช้รถคือถ้าเขาไม่เปลี่ยนครูก็ไม่ได้ว่าอะไรเขานะครับขับไประเบิดตูม บาดเจ็บเสียชีวิตพิการก็เรื่องของเขาแต่เนื่องจากว่าเราเนี่ยมีจรรยาบรรณพอนะครับอธิบายให้เขาฟังไปเขาจะเปลี่ยนเป็นมิชลินเหมือนเดิมหรือจะเป็นอะไรยางราคาถูกก็เรื่องของเขานะครับ นั้นก็อธิบายเสร็จเขาก็บอกว่าโอเคเขาจะเปลี่ยนด้วยยางเนี่ยนะครับนี่ชัดเจน เสร็จเรียบร้อยนะครับเวลาเขาใครเอารถมาซ่อมกับครูเนี่ย ครูก็คือจะตรวจสอบให้ ที่มันเป็นอะไรที่มันเป็นเบื้องต้นเกี่ยวกับความปลอดภัยในการใช้รถเกี่ยวกับเรื่องการประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงปล่อยมลพิษออกไปน้อยๆนะครับครูก็ถอดไส้กรองอากาศรถเข้ามาให้เขาดูเนี่ยครับเนี่ย สภาพไส้กรองอากาศ ประโยคนึงที่ได้ยินนะครับก็คือนะหลายๆคนเนี่ยนะครับที่มาขอรับบริการที่โรงเรียนเนี่ย ข้างนอกไม่เห็นเขามาตรวจสอบมาดูมาเช็คอะไรให้เลยก็ทำแล้วก็ส่งงานไปบอกอันนั้นก็แล้วแต่นะแต่สำหรับครูเนี่ย นะครับ มีจรรยาบรรณของการเป็นครูของการเป็นช่างนะครับชอบช่วยเหลือคนอื่นนะครับอะไรเล็กๆน้อยๆช่วยได้เราก็ช่วยไป เนี่ยสภาพอธิบายว่าถ้าคุณใช้ไส้กรองอากาศแบบเนี้ย แล้วมันกินน้ำมันเชื้อเพลิงมากกว่าเดิมวันละ30 บาทเนี่ย สมมุติว่าคุณใช้รถในสภาพที่ไส้กรองอากาศใหม่ๆอย่างเงี้ยวันหนึ่งคุณใช้ค่าน้ำมัน100 บาท ถ้าไส้กรองมันอุดตันแบบเนี้ยคุณจะต้องจ่ายค่าน้ำมันเป็นวันละ130 บาท ส่วนต่างคือ30 บาทต่อวัน10 วัน300เดือนหนึ่งก็900คุณจะเสียเงินไปฟรีๆ900ทำไมคุณไม่ซื้อไส้กรองอากาศมาเปลี่ยนใหม่แบบนี้ครับ อันละแค่100 กว่าบาท ได้ไส้กรองของแท้สภาพใหม่ๆประหยัดตังค์ เนี่ยคือตัวอย่างที่ชัดเจนนะครับนะ เพราะนั้นอีกไม่กี่วันก็จะสิ้นปีแล้วก็ปีใหม่แล้วนะครับก็อยากให้ท่านเนี่ยนะครับขับขี่รถท่องเที่ยวกลับภูมิลำเนาด้วยความปลอดภัย นะอะไรที่ service ดูแลรถตัวเองได้ดูคลิปครูหรือดูคลิปของท่านอื่นน่ะที่ท่านทำได้แล้วมันถูกต้องเนี่ย ท่านก็ควรจะนำความรู้ตรงนั้นน่ะไปใช้นะครับนะ แล้วก็ขับขี่นะครับก็เคารพกฎจราจรด้วยเมาไม่ขับนะฮะ เพราะว่าจากที่เจ้าของรถเขาเล่าให้ฟังเนี่ยคู่กรณีที่เป็นมอเตอร์ไซค์คิวเนี่ย ก็ตอนเกิดเหตุก็คืออยู่ในสภาพเมาสุรานะครับ นะแต่นะฮะย้ำว่าแต่นะเขาเล่าให้ครูฟังนะครับ แต่จากการที่ หลังจากเกิดเหตุเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ ไม่ได้เป่า วัดแอลกอฮอล์ณจุดเกิดเหตุทิ้งเวลาไว้ 2-3 ชั่วโมงไปเป่า แล้วก็เลยบอกว่าได้ค่าไม่เกินจากที่กำหนด ย้ำนะครับ เจ้าของรถเล่าให้ฟังแบบนี้นะครับ แต่ความผิดทั้งหมดเนี่ยตกอยู่กับเจ้าของรถนะครับ ต้องรับผิดชอบคู่กรณีแล้วต้องซ่อมรถตัวเอง เพราะนั้นก็อย่างที่ครูพูดนะฮะเมาไม่ขับ ขับขี่แล้วเคารพกฎจราจร ก่อนนำรถออกไปใช้งานก็ตรวจสอบสภาพในเบื้องต้นด้วยนะครับ อุปกรณ์ส่วนควบต่างๆ มันทำงานได้อย่างสมบูรณ์ไหม นะครับ ก็ขอให้ท่านนะครับ ปีใหม่ท่านโชคดีนะครับ ขับรถปลอดภัยนะ เที่ยวให้สนุกนะครับ คลิปนี้ครูก็มาให้ความรู้อยู่ประมาณนี้นะครับ <laughs> นี่นะฮะสภาพยางให้ดูอีกทีนะครับ โอ้โห นะ คือเขาไม่ห่วงตัวเขาเองเพราะเขาไม่รู้นะ แต่ในฐานะเป็นครูนะ ครูก็ห่วงเขานะครับ นะ อันนี้ก็คือสภาพชุดไฟท้ายนะครับที่ปุ้ยแกะจากกล่องมาให้แล้วเนี่ยนะครับ เนี่ยแตก โอเคนะครูใช้เวลาไปประมาณ10 นาทีนะครับ อย่าลืมนะ ฮะ877นะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมจนจบนะครับ สวัสดีครับ